สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ IP version 4 นะครับ IPv4 มากขึ้นนะครับ จะมาพูดในหัวข้อ Advanced มากขึ้นว่าการนำไปใช้ ทำยังไงนะครับ ผมก็มีเรื่องของ IPv4 นะครับ จะมีเรื่องของ NAT VMware ก็จะมี Linux นะครับ GNS3 ก็คือใช้ Cisco นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Routing บางส่วนด้วย นะครับ ผมจะจำลองอย่างนี้นะครับ แต่เนี้ยในบริษัทผมเนี่ยในออฟฟิศผมนะครับ มันจะมีเราเตอร์ DSL ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราเตอร์เป็น ADSL นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ต่อออกอินเทอร์เน็ตไปอินเทอร์เน็ต นะครับ จาก DSL ตัวนี้ก็จะมีต่อเข้าสวิตช์ข้างในนะครับ แล้วก็มีต่อเป็น Wi-Fi ด้วย Access Point นะครับ เป็น Access Point นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีงานข้างในอะไรก็ไปนะครับ มี PC มีเซิร์ฟเวอร์ข้างในนะครับ ทีเนี้ย ของผมเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กตัวหนึ่ง อันนี้โน้ตบุ๊กผม นะครับ jodoi โน้ตบุ๊กนะครับ นี่เครื่องผมนะครับ ในโน้ตบุ๊กผมเนี่ยก็คือออกอินเทอร์เน็ตด้วย Wi-Fi เห็นไหมครับ Wi-Fi นะครับด้วย Wireless LAN นะครับ เป็น WLAN นะครับอาจจะคุ้นเคยกับว่า Wi-Fi เดี๋ยวทุกคนจะได้เข้าใจ network มากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าใครจะไปทำตามผมเนี่ยก็เตรียมให้พร้อมแล้วกันนะครับ จะต้องมี VMware ด้วยนะครับ กับ GNS3 ด้วย ซึ่ง VMware กับ GNS3 เนี่ยไปศึกษาจาก YouTube ที่ผมทำมาแล้วได้เลยนะครับ ผมมีทำเป็น YouTube ไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ไปดูตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็นของตัว VMware นะครับ ก็จะเป็นชื่อว่า VMware by jodoi นะครับ ทุกคนก็ไปดูได้ ส่วน GNS3 ก็จะชื่อว่า GNS3 นะครับ and Idle PC by jodoi นะครับ ไปศึกษาสองนี้ก่อนนะครับ ครับมาต่อนะครับ ก็ในตัว jodoi Notebook ผมเนี่ยจะมีติดตั้งทั้งตัว VMware ไว้นะครับ ก็จะมี VMware ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น Linux นั่นเองนี่เป็น Linux Server นะครับ ผมควรต้องใช้จินตนาการพอสมควรนะครับ Linux นะครับ Linux Server 1 ตัว นะครับ ตัวนี้อยู่ใน VMware นะครับ VMware นะครับ แล้วก็จะมี เครื่องผมก็จะมีตัว GNS3 นะครับ เป็น Cisco นะครับ อันนี้คือ Router Cisco นะครับ Cisco นะครับ อันนี้เป็นอยู่ใน GNS3 นะครับ 2 ตัวนะครับ ทีนี้ผมให้ทั้งหมดนี้ ติดต่อกันด้วย เสมือนว่าจะมีสวิตช์ตัวหนึ่ง ต่อกัน นะครับ ต่อกันอยู่ ต่อกัน นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น VM Net 8 ส่วนขึ้นมา VMnet 8 แล้วเพิ่มเติมคือ วันนี้ผมให้ตัว jodoi โน้ตบุ๊กตัวนี้ทำ NAT ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยทั้ง Linux Server ทั้ง GNS Server นะครับโทษทีครับทั้ง Linux Server ที่อยู่ใน VMware ทั้ง Cisco Router นะครับ Cisco Router นะครับที่อยู่ใน GNS3 เนี่ยต้องสามารถออกสู่อินเทอร์เน็ตได้ ก็คือในอินเทอร์เน็ตมี IP เช่น 8.8.8.8 นะครับ ผมใช้เน็ตของ True นะครับ จะมี DNS ตัวหนึ่งเป็น IP นี้ 203 จุด ขอโทษทีครับ 202.144.255.72 นะครับ ก็เป้าหมายคือ 2 เครื่องนี้ping 2 ตัวนี้ได้นะครับ โดยผ่าน NAT นั่นเองนะครับ แต่ถ้าทันอาจจะเพิ่มอีกนะครับ อ่ะ ผมจะมาเริ่มวาด Network Diagram นะครับ นิดนึงนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมเปิดเบื้องต้นเนี่ย ผมเปิดตัว VMware ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวทีนี้Skype ไม่ใช่นะครับ ผมเปิด VMware ขึ้นมาก่อน นะครับ VMware ผมเปิดตัวนี้นะครับ ผมลงตัว CNS ไว้สตาร์ทกันนะครับ VMware นิดนึง เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ผมขอตรวจสอบ IP ของ VMnet 8 ก่อนนะครับ ผมก็อันนี้ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ตัวนี้นะ ผมก็พิมพ์ cmd ขึ้นมานะครับ ผมก็พิมพ์ IP config นะครับ ผมเขียน IP นะครับของตัวมันเองจะเป็น 192.68.1.201 เก็บไว้ที่1.1อ่ะผมเขียนให้ก่อน นะครับ อันนี้คือ IP ของตัว D ไอตัว D router 192.168.1.1 ส่วนตัวผมจะเป็น 192.168.1.201 นะครับ มาต่อนะครับ VMnet 8 VMnet 8 เบอร์นี้นะครับ 192.168.2.1 อยู่ณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้นะ ทีนี้ผมจะทำเพิ่มเติมคือ ผมจะให้ตัว โน้ตบุ๊กผมเนี่ยทำ NAT ถูกไหมครับ เพราะนั้นผมก็มาที่ ไอคอนตรงนี้ นะครับ ไปแชร์เน็ตนิดนึง สักครู่นะครับ ผมก็มาที่คุณสมบัติตรงนี้นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้เปิดโปรแกรมหลายตัวนะครับ ผมก็มาตรง ใช้งานร่วมกันนะครับ ให้ติ๊กนี้นะครับ อนุญาต แล้วก็ให้เลือกเป็น VMnet 8 ความหมายคือก็คือเหมือนทำ NAT นะครับ โดยให้ตัวที่ใช้งานได้คือ VMnet 8 ก็ตกโอเคนะครับ ทีนี้ก็มีเตือนนิดนึง พอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย VMnet 8 ต้องเปลี่ยน IP เป็น 192.168.137.1 นะครับ พอเข้าไปดูปุ๊บ เรามาดูกันใหม่ ครับ VMnet 8 นิดนึง VMnet 8 จะถูกเปลี่ยนเป็น IP นี้ทันทีนะครับ 192.168.137.1 เปลี่ยนเป็น 137.1 นะ ครับ งั้นผมเข้าไปแก้ตรงนี้นึงอันนี้กลายเป็น 137.1 ไปแล้ว เนื่องจากว่าพอเปิด NAT เนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 137.1 137 เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Linux Server ผมเนี่ยต้องเป็นเบอร์นี้ 192.168.137 อาจจะเป็นจุด2นะครับ เป็นไม้24 บิตนะ ไม้24 ส่วน Cisco Router เนี่ยขานี้นะครับ จะเป็น 192.168.137.3 เหมือนกันครับ มา24 นะครับ นี่คือโจทย์ผมนะ เห็นไหมครับเริ่มทำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาตัว Linux ก่อนว่า Linux ได้จริงไหม นะครับ ผมไปที่ตัว Linux ก่อนนะครับ โอ้เกินไปหน่อยนิดนึงแป๊บนึงครับ ที่ Linux นะครับ ผมเข้าไปที่ Linux ก่อนนะครับ Linux ผมพิมพ์ IP config ก่อนเอาด้วยทีครับ ถ้าเป็นใน Linux นะครับ ใช้คำว่า ifconfig นะครับ ตอนนี้ IP เป็น 192.8.1254 นะครับ พิมพ์เราแป๊บหนึ่ง เบื้องต้นขอเปลี่ยน IP การเปลี่ยน IP ตรง Linux เนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่า setup นะครับ ง่ายๆ ถ้าเป็นตระกูลของ Red Hat นะครับ ผมก็เปลี่ยน IP นิดนึง ต้องเป็นเบอร์ 137 เข้าไปนะครับ ให้ Linux เป็น เมื่อกี้เราคุยไว้ว่าเป็น 137.2 ที่ Linux นะ Gateway เป็น 137.1 ifconfig ใหม่ IP ยังไม่เปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนการ restart ต้อง restart network นิดนึงนะครับ restart ตอนนี้ผมจะเปลี่ยน IP ของตัว Linux นะครับ แล้วก็จะลอง test ว่าจากตัว Linux เนี่ย จะสามารถ ping มาเจอตัวโน้ตบุ๊กผมไหมนะครับผมพิมพ์ ifconfig ใหม่ เอานะครับ 192.137.2 นะครับ ping ดู 192.168.137.1 ปรากฏว่า ping ยังไม่ได้นะครับ ping ไม่ได้เนี่ยใช้ ARP ช่วยดูดิ ARP -n ถ้า ping ไม่ได้แต่ว่าพอโชว์ ARP ก็เห็น MAC เนี่ยแน่นอนอันนี้คือติดต่อกันได้นะครับ แต่ ping ไม่ได้แต่ว่าติดเรื่องของ firewall นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมออกไปที่ Windows ผมนิดนึงนะครับ ที่ Windows ผมนิดนึง ไปปิด firewall ก่อน Windows Firewall นะครับ ก็ไปปิด firewall แป๊บหนึ่งครับ เพื่อทดสอบนะครับ แต่พอทำเสร็จแล้วเปิด firewall เหมือนเดิมนะครับ ผมปิด firewall แล้ว ผมก็กลับไปที่ Linux Server ผมใหม่ นะครับ สำหรับเรื่องนี้มาโทษทีครับ รู้สึกว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยน เป็น VMnet 8 ตรงนี้นะครับ โอเค เปลี่ยนแล้วนี่ เปลี่ยนแล้ว 127.1 นะครับ ปิดตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวขอ if สวัสดีครับ if config นิดนึง สวัสดีครับ ip config ตอนนี้ firewall ของตัว Windows เนี่ยปิดแล้ว อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวอาจจะเหลือตรง firewall ของตัว Linux นะครับ ตรง Linux เนี่ยตรวจสอบ firewall ดูอย่างนี้นะครับ พิมพ์ ip table ขีด save โอเค มีเพียบเลยงั้นผม stop ip table นิดนึงนะครับ ip table stop นะครับ ตอนนี้ผมปิด firewall ของตัว ตรง Linux ก็คือ ip table นะครับ ping ใหม่ครับ โอเคสำเร็จครับ โอเค ใช้ได้ผล ตอนนี้เนี่ย ผมสามารถเอา Linux ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ใน VMware นะครับ ติดต่อตรงนี้ได้แล้วนะครับเราจะทดสอบว่าออกสู่อินเทอร์เน็ตได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้เปิด NAT ได้ใช่ไหมครับ ลอง ping ที่เป็นเบอร์ 88 ดู 8.8.8.8 ping ได้ไหม โอเคครับ เห็นไหมครับ อันนี้หมายความว่า Linux ตัวนี้เนี่ยสามารถออกสู่ข้างนอกได้เรียบร้อยนะครับ ping เว็บได้ไหม นะครับ โอเคครับ ping ถึงเว็บไหมนะครับโอเคนะครับแต่ว่า NAT สำเร็จนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของตัว ตอนนี้ที่ผมทำสำเร็จเนี่ยคือ Linux ตัวนี้แล้ว นะครับสามารถ ping มาตรงนี้ได้ก็คือ 192.1.37.1 ping ถึงนี้ได้นะครับให้ Linux ping เบอร์222ให้ดูด้วย ping เมื่อกี้ ping เว็บได้นะครับ ping นะครับ203เรียบ22.144 255.72นะครับได้แน่นอนครับเพราะเมื่อกี้ขนาด ping เว็บ ping ได้เลยนะครับ google.com ping ได้เห็นนะครับ นะครับก็เอาเป็นว่า Linux ผ่านแล้วต่อไปมาทดสอบตัวนี้มั่ง Cisco Router นะครับ Cisco Router เป้าหมายคือต้องเซตตรงนี้นะครับ ตัว Linux เนี่ยเรา set gateway ก็เมื่อกี้ง่ายๆแต่ว่าถ้าเป็น router เนี่ยเราต้อง set gateway โดยใช้ command default route เข้าช่วยนะครับผมก็จะมาเปิดตัวโปรแกรมชื่อ GNS3 ขึ้นมานะครับ เอาตั้งแต่ต้นเลยนะ GNS3 ผมก็เปิดขึ้นมานะครับ cancel ไปก่อนวิธีการใช้ทุกคนไปดูวิดีโอใน YouTube นะครับผมก็ลากเราเตอร์ขึ้นมา1ตัวนะครับ นี่นะ ทีนี้จะเอาเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยไปติดต่อกับข้างนอกได้ยังไงนะครับ เราต้องมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเอาตัวคาวมาวาง นะครับ คาวมาวางนะ ก็คลิกขวา config นิดนึงนะครับ คาวหนึ่งนะครับ เลือกตรงนี้ครับ เอาเป็น VM8 เหมือนกัน นะครับกด add นะครับแล้วก็กดโอเค นะครับ แล้วก็ลากสายแลนให้ถึงกัน ต่อเป็นพอร์ต 0/0 แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะดีไซน์ IP ตามโจทย์ที่ผมบอกไว้ตัวนี้ให้เป็น 192.168.137.3 137.3 นะครับเขียนให้ดูก่อนนะครับ 192.168.1337.3 มา24 บิตนะครับ เราจะเข้าไป config ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเป้าหมายเนี่ยทั้งตรงนี้นะครับ ต้อง ping 192.168.137.3 ให้ได้นี่คือตรงนี้นะอันนี้ยัง ping ไม่ได้หรอกครับแล้วก็ตัว Linux ก็เหมือนกันเดี๋ยว Linux ping ค้างไว้ก่อนเลยนะครับ Linux ก็ต้องเป็น VMware เดี๋ยวผมจะ ping ค้างไว้ นะครับ ping 192.168.137.3 ตอนนี้ ping ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอออกมาจะต้อง ping ได้เราไปต่อที่ตัวโปรแกรม GNS3 นะครับ เดี๋ยวขอเปิด ตัวเราเตอร์ขึ้นมานะครับนิดนึงนะครับ ตอนนี้ ผมกำลัง config ตัวนี้นะครับ โดยเชื่อมต่อกันด้วย VMnet 8 เพราะฉะนั้นเป้าหมายตัวนี้นะครับ ping Linux เจอ ping ตัวนี้เจอ ping ออกข้างนอกได้เหมือนกันนะครับ ก็จะสำเร็จแล้วนะครับ เป็นแค่ไอเดียการทดสอบ network เบื้องต้น แล้วก็เรื่อง NAT นะครับเดี๋ยวจะทำเรื่อง routing นิดนึงว่าจะมีการวาดนี้เพิ่มให้ลองให้ Linux ติดต่อกับ network ตรงนี้อยู่ข้างในให้ได้นะครับ อาจจะทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ มาดูต่อนะครับตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้ว เจอนะครับ ก็เข้าไปคอนโซลนะครับ เข้าไปคอนโซล นะครับ ก็จะทำตามโจทย์นะครับ ขอปรับฟอนต์นิดนึง ตัวใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เอาสัก14แล้วกันนะครับ โอเค 102.3 ตัวนี้เป็น port Fast 0/0นะครับ ผมก็เข้าไปนะครับ config terminal นะครับ interface F0/0 นะครับ IP address 192.168.137.3 นะครับ 255 255 0 no shutdown นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใส่ IP address กับ subnet mask นะครับเหลือ gateway นะครับ เพราะนั้น ลอง ping network ที่อยู่ในวงเดียวกันก่อน ping 192.168.137.1 ก็ ping ได้ไหม โอเคครับนะครับ ping ได้นะครับจุด2ซึ่งเป็น Linux server ได้ไหมครับ ได้แล้วนะครับ แต่ถ้า ping ข้างนอกนะครับ 8.8.8.8 ได้ไหม ยังไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ให้ดู ตอนนี้ตัวนี้นะครับ ping 192.137.1 ได้ ping 192.137.2 ได้ แต่ ping ตัวข้างนอกยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ gateway ให้ตัวเราเตอร์นั่นเอง นะครับได้ใส่ gateway ก็โดย config นี้นะครับ IP ใช้ default เข้ามาช่วยนะครับ 0.0.0.0 0.0.0.0 gateway เนี่ยก็ให้ใส่เป็น ตัวนี้ 192.137.1 เพราะที่ตัวนี้ทำ NAT ถูกไหมครับ ใส่ 192.168.137.1 นะครับโชว์ IP เราให้ดู ตอนนี้นะครับความหมายคือจะไป IP ไหนก็แต่นะครับ ออกทางนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น R1 ping ให้ดูนะครับ 8.8.8.8 นะครับ ก็จะได้ไหม ถ้าถูกต้องต้องได้นะ เพราะทำ NAT ให้ โอเคครับสำเร็จครับ Ping IP ที่เป็นของ True มั่ง202.144.255.72 โอเคนะครับสำเร็จนะครับโอเคนะครับ ก็ทุกคนได้เรียนรู้ IPv4 นะครับเอาไปเซตอุปกรณ์แต่ละตัวเซตยังไงนะครับ ก็ผมสอนทั้งมีทั้งใน PC ในโน้ตบุ๊กนะครับ ใน Linux Server ใน Cisco ก็มีเรื่องของการใส่ gateway นะครับ นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับ ก็อาจจะมีตอนต่อไปนะครับ เรื่องของ routing ของทั้ง 3 ตัวนี้ทีหนึ่งโอเคนะครับ วันนี้ คงได้ความรู้พอสมควร ก็ถ้าอยากเจอผมก็มาที่jodoiนะครับ ผมก็สอนอยู่นะครับในหลักสูตรของ ccna Cisco นะครับ มีคำถามถามมาได้ อาจจะมีมาที่ jodoi@jodoi.com ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ